ตามองไม่เห็นต้องตัดแว่นสายตาใหม่หรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับตาเป็นตำแหน่งงานที่เราไม่ได้อยากทำอีกเรื่องนึงที่ต้องกังวลคือมันเป็นหน้าฝนนะอาจารย์เห็นเกี่ยวกับบ้านนะเนาะระวังน้ำท่วมโอ้ยทำไมหลายโรคจังเลยวะ <laughs> อยากเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรรุนแรงขนาดนั้นนะเออเพียงแค่เจ้าพ่อเสือเออพญาครุฑเจ้าพ่อเสือหรือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกับการอ่านไพ่รายเดือนนะคะเดือนนี้ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว อ่านวันอาทิตย์เป็นวันที่สองดูซิว่าได้ไพ่สำรับอะไร วันอาทิตย์ได้ไพ่สำรับที่หก เหมือนเดิมนะการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นพิเศษฟังแล้วก็เลือกใช้ปรับใช้เอาใช้วิจารณญาณในการรับฟังไม่ต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้แล้วก็ไพ่ยิปซีมันจะมีมันจะมีไพ่พื้นฐานอยู่ที่ชื่อไพ่อ่านว่า Rider Waite ถามว่าทำไมบ้านนี้ถึงแบบมีหลายหลายสำรับอะไรอย่างนี้เนาะก็แต่ละกองแต่ละไพ่การวาดรูปไพ่มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่าบางคนอ่านไม่เหมือนกันเดี๋ยวแบบเอ๊ะทำไมอ่านอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็อันนี้อ่านตามแบบของบ้านนี้เนาะถ้าใครอยากจะแบบไปอ่านแบบไหนก็แนะนำให้ไปซื้อไพ่มีขายหลายๆที่แล้วก็ไปฝึกอ่านเองไปเลยเออจะได้ไม่ต้องแบบ เอ๊ะทำไมไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ วันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างครึ่งปีนี้โอ้โห เปิดด้วยไพ่เดท <laughs> น่าสงสาร ทำไมเป็นเดท อืมเดทอะมันไม่ใช่ว่าจะไม่ดีอย่างเดียวนะสำหรับเนี่ยอันเนี้ยก็เห็นถึงการแบบ เริ่มต้นใหม่เออแบบว่ามันก็คือตายจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มใหม่อีกสิ่งหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นของเรื่องของการย้ายงานที่เห็นชัดๆนะบางคนมีเรื่องของการย้ายงานเปลี่ยนงานหรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจบางทีก็เยอะเลิกเลิกเลิกธุรกิจเก่าแล้วก็ไปเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วแบบรู้สึกแบบหาไม่เบื่อกับงานเก่าที่ทำอยู่หรืออะไรแบบนี้หรือว่ารู้สึกเดินทางเหนื่อยจังเลยก็มีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่เริ่มต้นทำงานใหม่ หรือถูกสั่งย้ายเออย้ายแผนกย้ายงานย้ายที่ทำงานย้ายสาขาอะไรแบบนี้นะหรือใครทำราชการก็ย้ายจังหวัดถามว่าดีหรือไม่ดีอยู่ที่มุมมองมากกว่า เช่นอาจจะเดินทางไกลขึ้นอะไรแบบนี้หรือเป็นตำแหน่งงานที่เราไม่ได้อยากทำแต่ว่าถามว่ามันแย่ไหมอาจารย์ก็มองว่ามันไม่ได้แย่มันคือโอกาสของการทำอะไรใหม่ๆทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะคนเราอ่ะมันจะได้ไม่เครียดเพราะว่า บางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราเก็บมาคิดอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรไงเออแต่ว่าเนี่ยที่เห็นก็คือปรับตัวได้เออคือมันเป็นมันเป็นจังหวะที่เราต้องเลิกอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็จะต้องแบบไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเห็นเรื่องจะมองว่ามันเป็นเรื่องดีอ่ะเออสามารถเนี่ยใครอยู่ดีๆบางคนก็ลาออกจากงานกระทันหันหรืออยู่ดีๆก็มีคำสั่งย้ายกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นถึงการปรับตัวได้ต่อให้ไปทำงานที่ใหม่ ก็ถือว่ายังไปได้เออมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรือกระทั่งใครถูกไล่ออกหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนงานต้องลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างอะไรก็ตามแต่ก็เห็นถึงการได้งานในเร็วๆวันนะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนอะคนเกิดวันอาทิตย์ที่อยู่ดีๆมีแนวโน้มที่ต้องเปลี่ยนงานนะมันก็จะได้งานมามันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหรือมีคนชวนให้ไปทำงานด้วยกันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะเดินทางไกลกว่าเดิมหรือว่าต้องย้ายที่อยู่อาศัยแต่ถามว่าในอนาคตดีไหมก็เห็นว่าดีเออเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วมีเรื่องเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานหรือต้องย้ายบ้านกระทันหันอย่ากังวลเพราะอาจารย์เห็นว่ามันเป็นการไปแล้วไม่ได้แย่แต่ว่าสิ่งที่จะกระทบคืออะไรประมาณกลางเดือนมันจะมีเรื่องใช้เงินค่อนข้างเยอะหรือว่าเนี่ยใครที่ต้องย้ายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการมัดจำการขนย้ายอะไรก็ตามแต่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักแต่พอพ้นจากวันที่สิบห้ามิถุนายนหรือพ้นจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นแต่อย่ากังวลให้มันมากเกินไปเพราะบอกแล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอแต่ว่ามันปรับตัวได้เออเราเราจะเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวไปได้ ก็จะไปเจอสังคมใหม่เพื่อนใหม่หรืออะไรที่ดีกว่าเดิมหรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้แต่ว่ามันไม่สามารถเลี่ยงได้แล้วก็จะเห็นว่าก็สามารถทำได้ดีเพราะฉะนั้นอย่ากลัวไปผ่านพ้นวันที่ยี่สิบไปให้ได้แล้วกันหูยนานจังเลยตั้งยี่สิบวัน <laughs> ไม่ไม่แย่ขนาดนั้นแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะเตือนก็คือใครที่คิดจะทำธุรกิจมันมีปัญหาก็แนะนำให้ถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆดูบัญชีย้อนหลังไปสักหกเดือนมันมันไม่ไหวก็อยากจะให้หาอะไรทำใหม่ไปทำเกษตรก็ได้ไปเอ่อเนี่ยขายของอุปโภคบริโภคเนี้ยได้แล้วก็เอ่อ อาจจะทำอาชีพที่แหวกแนวไปเลยอะอะไรที่เราไม่เคยทำไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออใครที่อาจจะเคยขายของกินมาอาจของกินคนอาจจะไปขายของกินสัตว์แทนหรืออะไรแบบเนี้ยเอาอะไรให้มันแบบฉีกแนวไปเลยอย่างเงี้ยเออลองลองมาดูซิว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่าของเกษตรของที่เป็นแบบ อุปโภคบริโภคหรือเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะเออแต่ว่าระวังเรื่องเงินทุนให้ดีถ้าต้องถึงกับขั้นแบบกู้เงินเอามาลงทุนอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำไม่เห็นด้วยแต่ว่าเห็นว่าจะมีคนมาขอหุ้นหรือว่าจะไปให้เราทำให้อะไรเงี้ยได้เดือนนี้สุขภาพระวังเรื่องเกี่ยวกับตาตามองไม่เห็นต้องตัดแว่นสายตาใหม่หรือ อุบัติเหตุเกี่ยวกับตาเออนิ้วจิ้มตาก็ได้นะหรือว่าปวดหลังมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดแต่ว่ามันจะเป็นช่วงเอวช่วงหลังอะไรแบบเนี้ยเออมันแบบระวังพวกเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวคิดก่อนอะไรนะที่มันกระดูกมันเคลื่อนอะอะไรนะกระดูกทับเส้นอะไรสักอย่างนี่แหละเออนั่นแหละเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยกระดูกทับเส้นเส้นประสาทอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเป็นทางด้านหลังด้านเอวอย่างเงี้ยให้ระวังตรงส่วนนั้นแล้วก็บอกแล้วตาเดือนนี้ระวังสัตว์เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งระวังสัตว์เลี้ยงป่วยสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงป่วยหนักเข้าแอดมิดหรืออะไรก็ตามแต่เสียเงินเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่ะหรือว่าสัตว์เลี้ยงเจ็บตาก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันเออแล้วก็เนี่ยเรื่องเรื่องของงานก็บอกแล้วเนาะใครที่อยากใครที่อยากหางานใหม่ก็มีโอกาสได้งานใครที่อยากหาบ้านใหม่ก็มีโอกาสได้ย้ายบ้านแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่ต้องกังวลคือมันเป็นหน้าฝนนะอาจารย์เห็นเกี่ยวกับบ้านนะเนาะระวังน้ำท่วม ระวังน้ำรั่วน้ำท่วมหรือน้ำขังแล้วลื่นล้มอะไรแบบนี้ด้วยเออไม่ว่าจะเป็นเราหรือสัตว์เลี้ยงในบ้านอะไรเงี้ยระวังมันเจ็บตัวจากการลื่นล้มอะไรแบบเนี้ยเออสุขภาพก็คนที่ไม่เคยป่วยเดือนนี้ระวังป่วยหนักอืมระวังไม่สบายป่วยหนักแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือโอ้ทำไมหลายโรคจังเลยวะ <laughs> ท้องเสียเอออีกเรื่องนึงคือท้องเสียแค่นั้นแหละอันเนี้ยอาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่เออระวังท้องเสียแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบบอกแล้วว่าอะไรจะเกิดก็ปรับตัวแค่นั้นเองคิดคิดถึงในแง่มุมที่ดีใครที่ต้องย้ายงานก็แค่หางานใหม่อย่ากลัวว่าจะหางานไม่ได้เพราะเห็นว่าได้เออแต่ว่าเราอย่าเครียดมันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรก็พยายามหาทางไปให้มันได้ส่วนเรื่องของความรักความรักเนี่ยแทบจะไม่อยู่ในหัวคนเกิดวันอาทิตย์เลยเดือนเนี้ยเพราะว่าอะไรยุ่งเรื่องงานยุ่งเรื่องสุขภาพยุ่งเรื่องการเงินเงี้ยเพราะว่าบอกแล้วว่ามีรายจ่ายค่อนข้างมากแล้วแบบหูหมุนเงินจนแบบเหนื่อยแต่ว่าเห็นว่าปลายเดือนมิถุนาการเงินจะรอดนะอะไรที่เราแบบปลูกพืชไว้อะได้เก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยเออเงินอะไรที่เราลงทุนหรือว่าอะไรที่มันคิดว่าจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณปลายเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเขาบอกว่ามันเริ่มผลิดอกออกผลงานอะไรที่เราวางไว้ไม่คิดว่ามันจะได้เงินอะไรเงี้ยเงินมันกลับจะเข้ามากับช่องทางนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องเงินน่ะหนักแค่วันนี้ถึงประมาณกลางๆเดือนพ้นกลางเดือนไปมันเริ่มมีทางออกเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตเออใครที่เป็นนักเรียนสอบอยู่หรืออะไรอยู่หรือรอผลสอบอะไรอยู่ก็ เอ่อมีโอกาสได้แต่อาจจะไม่ได้ในที่ที่ตัวเองอยากได้มีโอกาสสอบติดแต่ก็อาจจะไม่ได้ติดในที่ที่ตัวเองอยากติดหรือว่าพ่อแม่อยากให้เราเรียนอันนี้เราอาจจะอยากไปเรียนอีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ บอกแล้วว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วปรับตัวได้แล้วมันถึงจะดีไม่ใช่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมออะไรมันก็จะแบบดูโลกสวยเกินไปเออแต่ในทางที่เห็นก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองคนเกิดวันอาทิตย์เดือนมิถุนาเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าปรับตัวได้อืม มีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวแต่การเดินทางท่องเที่ยวในหน้าฝนก็ให้ระวังอุบัติเหตุให้ดีระวังถนนลื่นหรืออะไรอย่างนี้เนาะถ้าฝนตกก็หยุดแบบตกหนักมากก็อย่าคิดอะไรเยอะแล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์ถ้าใครจะเดินทางหน้าฝนก็ดูแลเรื่องยางให้ดีเนาะหมดยังการงานการเงินความรักสุขภาพ อ่ะมาดูคนคนโสดวันอาทิตย์จะมีคู่หรือยังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะหน้าที่การงานได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆหรือบางคนแบบยุบแผนกเลยแล้วก็ไปทำอันใหม่เปลี่ยนที่ไปเลยเรื่องของความรักความรักเนี่ยเขาบอกว่า มันใกล้ คนโสดนะ คนที่จะมาหาเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆแต่เราอาจจะไม่คิดคาดไม่ถึงว่าเป็นคนคนนี้อะไรแบบนี้เออเนี่ยนะเขาบอกว่าให้ให้ลองมองดูคนใกล้ตัว ดูหรือพิจารณาจากคนใกล้ตัวดูหรือความรักครั้งต่อไปของเราในคนเกิดวันอาทิตย์อะอยู่ใกล้มากกว่าที่คิดเออควานหาเอาข้างๆเอานะ ส่วนคนมีคู่เขาบอกคนมีคู่เนี่ยโอกาสที่ดีที่ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือทำอะไรด้วยกันเออให้ทบทวน คนเขาเรียกว่าอะไรอะทบทวนความรักทบทวนสิ่งดีๆที่มีต่อกันอะไรแบบเนี้ยอะไรหลายๆอย่างมันถึงจะดีขึ้นอืมเพราะว่า บางทีเขาบอกคนเกิดที่อยากอยู่คนเดียวเบื่อแล้วฉันอยากอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวแต่อาจารย์ยังเห็นถึงความแบบประคับประคองแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยลองลองพิจารณาถึงความดีที่เขามีดูอะไรแบบเนี้ยเออแล้วมันอาจจะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออหันกลับมารักเขามากขึ้นเพราะเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนมิถุนาหรือว่าที่ผ่านมามันเหมือนทำอะไรคนเดียวอ่ะคิดคนเดียวทำอะไรคนเดียวเดินทางไปไหนคนเดียวอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็เหมือนไม่อยากพูดอะไรให้ใครฟังหรือกระทั่งคู่ของเราเองเนี่ยเราไม่อยากจะคุยด้วยแต่เหมือนที่บอกว่ามันอาจจะยัง คือคนเรามันมีช่วงห้วงเวลาที่สามารถอยากอยู่คนเดียวได้แต่ว่ายังเห็นถึงความ ความต้องการความช่วยเหลืออยู่อ่ะเออการประคับประคองของคู่อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็ยังยังไปด้วยกันได้เอาไว้ให้เราเข้มแข็งแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยคิดเรื่องที่จะแบบอยากเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรรุนแรงขนาดนั้นอ่ะเออเพียงแค่มันท้อมันแท้กับชีวิตแค่นั้นเอง นะก็ประคับยังประคับประคองกันไปได้อยู่สำหรับคนที่มีคู่แค่บอกว่าเออหาบางทีก็หาอะไรทำคนเดียวดูหรือว่าทำอะไรให้เรารู้สึกแบบมีกำลังใจที่จะกลับมาคุยกับคู่ครองของเราอีกรอบหนึ่งนี้นะอ่ะวันอาทิตย์ไหว้อะไรดี วันอาทิตย์ พญาครุฑนะคนเกิดวันอาทิตย์ก็ลองขอพรกับพญาครุฑดู อย่าอย่าถามว่าที่ไหนนะอาจารย์ก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาไหว้ที่ไหนกันปกติอาจารย์ก็ไหว้อยู่แต่ที่บ้านพญาครุฑก็ที่บ้านพญานาคก็ที่บ้านแต่แค่เห็นเฉยๆว่าเออลองไหว้พญาครุฑดูแล้วก็ เดือนนี้เนี่ยระวังปวดหัวเนาะอืมปวดหัวกับอะไรอะปวดหัวกับทุกสิ่งทุกอย่าง บอกว่า เนี่ยพญาครุฑเราก็ให้ไหว้เจ้าพ่อเสือเออพญาครุฑเจ้าพ่อเสือหรือปู่เสืออะไรแบบนี้นะก็ลองไหว้ดูลองขอพรดูเหมือนเขาบอกว่าเราจะได้รู้สึกมีพลังขึ้นมาอะไรที่มันห่อเหี่ยวที่แบบว่าไม่มีพละกำลังไม่มีกำลังวังชาไม่มีแรงอะไรเงี้ยก็ลองดูอีกเรื่องนึงที่อยากให้ทำคือลองงดเนื้อวัวดูคนเกิดวันอาทิตย์คนไหนที่ยังกินเนื้อวัวอยู่ วัวควายอะไรเงี้ยถามว่าเอ้ยมันงมงายหรือเปล่าทำไมต้องงดด้วยสัตว์ก็เหมือนกันแหละจะยุงจะม้าแมวหมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีค่าชีวิตเท่ากันทำไมชอบพูดว่าให้งดเนื้อวัวมันอาจจะถ้ามองวิทยาศาสตร์มันอาจจะเป็นเรื่องของโรคไงสารเคมีที่ฉีดใส่เนื้อวัวหรืออะไรแบบนี้หรือมันอาจจะแบบย่อยยากหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเห็นเรื่องลำไส้เรื่องการปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองกินอะไรที่เบาๆดูในเดือนนี้ลองกินปลากินกุ้งกินอะไรดูเฉยๆเออถ้ามองให้เป็นแบบวิทยาศาสตร์เนาะก็เขาบอกให้ทำบุญสัตว์ใหญ่ไงทำบุญสัตว์ใหญ่จะคืออะไรอ่ะอาจารย์ก็ว่าวัวควายมันก็ใหญ่แล้วอ่ะจะอะไรอ่ะปล่อยช้างมันก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เออก็ลองงดเนื้อวัวดูหรือว่าลองไปไถ่โคกระบือดูแต่ต้องยอมรับว่ายุคสมัยนี้มันมีทำบุญออนไลน์เนาะเราก็ลองดูที่ให้ดีๆแล้วกันเนาะว่าที่เราไถ่โคกระบือมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะหรือว่ามันเป็นตัวเดิมที่เมื่อวานเพิ่งไถ่กันไป <laughs> อย่างเงี้ยก็ลองใช้วิจารณญาณดูแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้เพราะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงเดือนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยังหนักอยู่แล้วก็โอ้โหมันหลายอย่างอะอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแต่อาจารย์มองเห็นแบบอุบัติเหตุมันมาทางไหนทางลูกกระตาเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าระวังอะไรเนี่ยตาเจ็บนิ้วจิ้มตาตัวเองอย่างเงี้ยหรือแบบถือไม้ลูกชิ้นอย่างเงี้ยนะหกล้มจิ้มตาอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังตัวเองให้มากอย่าเหม่อลอยแล้วกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์นะขอบารมีพระแม่อุมาเทวีอวยพรแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ